สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quietly Epic ยิ่งใหญ่แบบเงียบๆ สุมาอี้ไม่ได้เป็นยอดขุนพลเพราะเก่งที่สุด แต่เป็นคนที่เข้าใจเกม ลึกที่สุด ในโลกที่ใครๆก็รีบโชว์ความสามารถ รีบอวดความเก่ง รีบเอาชนะให้เร็วที่สุด สุมาอี้ กลับเลือกที่จะรอ เขาฟังมากกว่าพูด สังเกตมากกว่าตอบโต้ ถอยหนึ่งก้าว เพื่อดูว่าทั้งกระดานกำลังเคลื่อนไปทางไหน ชัยชนะของสุมาอี้ไม่ได้มาเพราะพลังหรือคำพูด แต่มาจากความเงียบ ที่เต็มไปด้วยสติ เขารู้ว่าบางครั้งการไม่ตอบสนอง คือคำตอบที่เด็ดขาดที่สุด บางครั้งการยอมแพ้ในวันนี้ คือการเก็บแรงไว้ชนะในวันที่คนอื่นหมดไฟ เขาไม่ต้องแย่งสปอตไลท์ เพราะรู้ว่าสปอตไลท์มักส่องคนที่จบก่อนเสมอ แต่คนที่อยู่เงียบๆมักอยู่ถึงตอนสุดท้าย การชนะ ไม่ใช่แค่ชนะเร็ว แต่คืออยู่ให้ถึงตอนสุดท้าย และยังเป็นคนที่มีสติ อยู่กับใจตัวเอง นั่นแหละ ชัยชนะที่แท้จริง แบบที่สุมาอี้เลือก ไม่ได้รีบเอาชนะใคร แต่เขาเอาชนะ ด้วยเวลา ในศึกวุยก๊กกับจกก ขงเบ้งนั้นเฉียบแหลมรุกเป็นไฟ บุกเข้าเสฉวนบุกฮั่นจุงเข้าทุกทางด้วยความมั่นใจ แต่สุมาอี้เลือกที่จะไม่สู้ ทั้งกองทัพร้อนรน แม่ทัพร่วมสาบานยกมือคัดค้าน แต่สุมาอี้กลับสั่งทหาร ปิดประตูเมือง แล้วนั่งนิ่ง เขาเงียบ เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่ขงเบ้งต้องการ ไม่ใช่ชัยชนะ แต่คือการลากศัตรูออกมาเล่นตามเกมตัวเอง สุมาอี้ไม่เล่น เขาเฝ้าดูและปล่อยเวลา เผาผลาญพลังของศัตรูเอง ในขณะที่คนอื่นตะโกนว่าถอยคือความอ่อนแอ สุมาอี้รู้ว่า การไม่สู้ในเวลาที่ไม่จำเป็น คือกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุด ขงเบ้งเหนื่อย ทหารอดอาหาร เสบียงหมดกองทัพล้า และตายในสนามรบโดยไม่ได้สู้ครั้งสุดท้าย สุมาอี้ไม่ได้ชนะเพราะบุก แต่ชนะเพราะไม่หลงไปตามเกมของคนอื่น นี่แหละคือบทเรียน บางครั้งเราต้องกล้าเงียบ กล้ารอและกล้าไม่ทำอะไรเลย ในวันที่ทุกคนกำลังเร่งรีบทำทุกอย่าง ชีวิต ไม่ใช่การวิ่งเร็วที่สุด แต่คือการอ่านเกมไม่ขาด และอยู่ให้รอด จนถึงตาเราเดิน แบบสุมาอี้ เวลาผ่านไป สุมาอี้ไม่ได้แค่ชนะในสนามรบ แต่ยังชนะในเกมการเมืองที่โหดร้ายที่สุด เมื่อกองทัพจกก๊กเริ่มอ่อนแอ สุมาอี้ใช้กลยุทธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม กลยุทธ์ความสงบหลังพายุ เขาไม่ได้เร่งรีบล้มจกก๊กด้วยกำลัง แต่ใช้ความอดทนและความเฉียบคมทางการเมือง ปลูกฝังความเชื่อมั่นในหมู่คนในรัฐ และค่อยๆแผ่ขยายอำนาจผ่านความชัดเจนของวิสัยทัศน์ สุมาอี้รู้ว่า การชนะที่แท้จริงไม่ใช่แค่การสังหารศัตรู แต่เป็นการสร้างระบบที่แข็งแกร่ง เพื่อให้ชัยชนะนั้นคงอยู่ยั่งยืน และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม สุมาอี้ก็พร้อมใช้ดาบแห่งความเด็ดขาด ล้างตระกูลขงเบ้งที่ยังเป็นภัยคุกคาม เขาไม่ลังเล แม้ต้องล้างบางคนที่เคยเป็นพันธมิตร เพราะรู้ว่า ในโลกแห่งอำนาจ ไม่มีที่ว่างสำหรับความสงสัย นี่คือบทเรียน การเป็นผู้ชนะในแบบสุมาอี้ คือการผสมผสานระหว่างความสงบและความเด็ดขาด ความอดทนและการตัดสินใจที่ไม่ลังเล จงจำไว้ไม่ใช่แค่ผู้ที่ทำลายศัตรูได้มากที่สุด แต่คือผู้ที่สร้างความมั่นคงในใจตัวเอง และพร้อมจะทำสิ่งที่จำเป็น โดยไม่หวั่นไหว นี่คือชัยชนะของสุมาอี้ ชัยชนะที่มาพร้อมกับปัญญา และความสงบภายใน สุมาอี้รู้ดีว่าการชนะในสนามรบนั้นสำคัญ แต่การชนะใจคน ต่างหากคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เขาไม่ใช่แค่แม่ทัพผู้สั่งการ แต่เป็นผู้นำที่เข้าใจธรรมชาติของคน รู้ว่าความจงรักภักดีไม่ได้เกิดจากคำสั่ง แต่เกิดจากความไว้ใจและการให้เกียรติ เมื่อใดที่ต้องตัดสินใจ สุมาอี้ไม่ได้เลือกเพียงแค่สิ่งที่ถูกต้อง แต่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับภาพรวม แม้บางครั้งทางเลือกนั้นจะเจ็บปวด เช่นเดียวกับการกำจัดศัตรูในหมู่พวกเดียวกัน เขาเลือกที่จะไม่ลังเล เพราะรู้ว่าความสงบของรัฐจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ถ้าความสงสัยยังคงก่อตัว การบริหารคนในโลกยุคสงคราม ไม่ใช่แค่เรื่องคำพูดหรือคำสั่ง แต่เป็นเรื่องความเชื่อใจที่ต้องปลูกฝัง และการตัดสินใจที่แม้ยาก แต่ต้องเด็ดขาด สุมาอี้สอนเราไว้ว่า ผู้นำที่ยิ่งใหญ่คือผู้ที่กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นกลัว และพร้อมรับผิดชอบทุกผลลัพธ์ ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม ดังนั้นเมื่อต้องเผชิญกับทางเลือกที่ไม่มีทางถูกชัดเจน จงอย่ากลัวที่จะตัดสินใจ เพราะการไม่ตัดสินใจ คือการตายช้าๆในสนามรบของชีวิต และเมื่อเลือกแล้ว จงยืนหยัดกับมันอย่างสง่างาม ชัยชนะของสุมาอี้ไม่ใช่แค่เรื่องดาบหรือกำลังทหาร แต่เป็นเรื่องของใจคน และความกล้าที่จะเป็นผู้นำที่แท้จริง และนี่คือบทเรียนของความเป็นผู้นำที่ทุกคนควรจดจำ บทเรียนจากสุมาอี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในยุคสงครามหรือบนสนามรบเท่านั้น ในชีวิตจริงการบริหารคนและการตัดสินใจยากๆ ยังคงเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องเผชิญ เมื่อเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะในครอบครัวที่ทำงานหรือในสังคม ความเชื่อใจและการให้เกียรติคือพื้นฐานของความสำเร็จ สุมาอี้สอนให้เราเข้าใจว่า คนจะตามผู้นำที่เชื่อถือได้ ไม่ใช่แค่คนที่ตะโกนสั่งหรือสั่งการอย่างเดียว และเมื่อต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยาก อย่าหวั่นไหวกับความกลัวหรือความไม่แน่นอน เพราะการลังเลมากเกินไป อาจหมายถึงการเสียโอกาส หรือเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไป เช่นเดียวกับสุมาอี้ที่กล้าตัดสินใจเด็ดขาด แม้ต้องสูญเสียบางสิ่ง แต่เพื่อรักษาภาพรวมและเป้าหมายที่ใหญ่กว่า นี่คือบทเรียนที่แท้จริงของผู้นำ การเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแข็งแกร่งอยู่เสมอ แต่หมายความว่าต้องรู้จักกล้าหาญที่จะเป็นตัวเอง กล้าหาญที่จะยอมรับความเปลี่ยนแปลง และกล้าหาญที่จะเดินหน้าท่ามกลางความไม่แน่นอน แต่เหนือสิ่งอื่นใด ผู้นำที่แท้จริง ต้องมีความอดทนที่ไม่ธรรมดา สุมาอี้ไม่เคยรีบร้อน เขาเข้าใจดีว่า ชัยชนะที่ยั่งยืน ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มันคือผลลัพธ์ของการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง การเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากความผิดพลาด และการเรียนรู้ที่จะอดทนในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนไม่เป็นใจ ถ้าคุณอยากเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ จงจำไว้ว่าความอดทน คือดาบที่คมที่สุดของคุณ มันตัดผ่านอุปสรรค และทำให้คุณยืนหยัดได้แม้ในวันที่ลมพายุโหมกระหน่ำ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อทุกอย่างพร้อม คุณจะเห็นว่า ชัยชนะที่แท้จริงนั้น เป็นของผู้ที่รู้จักรอ และกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และนี่แหละคือความจริงที่สุมาอี้สอนเรา ชัยชนะไม่ได้เกิดจากความเร็วหรือความรุนแรง แต่เกิดจากความเข้าใจในเวลา ความเข้าใจในจังหวะชีวิต การรู้จักรอ การรู้จักใช้เวลาเป็นเครื่องมือ และการไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำการตัดสินใจ ในชีวิตไม่ว่าคุณจะเผชิญกับการต่อสู้รูปแบบใด การเรียนรู้ที่จะสงบนิ่งและรอคอย อาจเป็นดาบที่แข็งแกร่งที่สุดของคุณ ดังนั้นจงใช้เวลาของคุณอย่างชาญฉลาด อย่าพยายามรีบชนะทุกอย่างในทันที แต่จงชนะแบบสุมาอี้ ชนะด้วยสติ ชนะด้วยปัญญา และชนะด้วยใจที่สงบ เพราะชัยชนะที่แท้จริง คือชัยชนะที่ยืนยาว และไม่เคยสูญหาย สุมาอี้ไม่ได้เป็นแค่แม่ทัพผู้เก่งกล้าในสนามรบ แต่เป็นครูผู้สอนบทเรียนชีวิตที่ไม่เคยจางหาย ในโลกที่ทุกคนเร่งรีบแข่งกับเวลา เขากลับเลือกที่จะก้าวช้าๆแต่มั่นคง การชนะของเขาจึงไม่ใช่แค่การโค่นล้มศัตรู แต่เป็นการสร้างความมั่นคงและความสงบให้กับทุกสิ่งรอบตัว ความอดทนเป็นเหมือนเส้นด้ายที่ถักทอความสำเร็จของสุมาอี้ ในวันที่คนอื่นหมดแรง เขายังคงเดินหน้าอย่างมั่นใจ การบริหารคนคือศิลปะที่ต้องใช้ทั้งหัวใจและสติ สุมาอี้รู้ดีว่า เสียงตะโกนและคำสั่งที่ดุดัน ไม่เคยทำให้ใครรักหรือเชื่อใจได้จริง เขาจึงเลือกที่จะฟัง เลือกที่จะเข้าใจ เมื่อคนในทีมรู้สึกว่าเขาใส่ใจ รู้สึกว่าเขาเคารพและเห็นค่าของพวกเขา พวกเขาก็พร้อมจะเสียสละและทำงานหนักเพื่อเป้าหมายเดียวกัน แต่ในโลกแห่งอำนาจที่ไม่เคยมีที่ว่างสำหรับความอ่อนแอ สุมาอี้ก็ไม่ลังเลที่จะตัดสินใจเด็ดขาด เพราะบางครั้งการตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุด กลับเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทั้งทีมรอดพ้นจากวิกฤตใหญ่ และนี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับชีวิตจริง ไม่ว่าจะในฐานะผู้นำหรือแม้แต่ในชีวิตส่วนตัว การเป็นผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การมีอำนาจเหนือผู้อื่น แต่คือการกล้าที่จะรับผิดชอบต่อทุกการตัดสินใจ และการกล้าที่จะยืนหยัดในเส้นทางที่ถูกต้องแม้จะเจ็บปวด ในวันที่คุณรู้สึกหมดแรง ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนไม่เป็นใจ อย่าลืมบทเรียนนี้จากสุมาอี้ ความอดทนความสงบ และความกล้าที่จะตัดสินใจ จะเป็นอาวุธที่ดีที่สุดของคุณ และเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อคุณมองย้อนกลับมา คุณจะเห็นว่าชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องของพลังหรือความเร็ว แต่เป็นเรื่องของใจที่แข็งแกร่ง และปัญญาที่ส่องสว่าง แบบสุมาอี้ ชีวิตและการเป็นผู้นำ ไม่เคยมีทางสายตรงหรือเส้นทางที่ไร้ความล้มเหลว สุมาอี้ก็เคยล้มเหลวเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง ไม่ใช่แค่ความสามารถในการหลีกเลี่ยงความผิดพลาด แต่คือวิธีที่เขารับมือกับมัน เมื่อเกิดความล้มเหลวขึ้น เขาไม่โทษใคร ไม่หนีปัญหา แต่กลับใช้มันเป็นบทเรียนสำคัญ เขาเรียนรู้จากความผิดพลาด ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ และเติบโตจากจุดนั้น ในโลกของผู้นำ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นก้าวแรกสู่ความสำเร็จที่แท้จริง และนี่คือข้อคิดที่สุมาอี้ฝากไว้ให้เรา อย่ากลัวที่จะล้มเหลว แต่จงกลัวที่จะไม่ลุกขึ้นอีกครั้ง ส่วนเรื่องการสร้างความเชื่อใจในทีม สุมาอี้รู้ดีว่า ความเชื่อใจไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาในชั่วข้ามคืน แต่ต้องใช้เวลาและความจริงใจ เขาใส่ใจฟัง เข้าใจความกังวล และยืนอยู่ข้างทีมในทุกสถานการณ์ ความเชื่อใจเป็นสะพานที่เชื่อมโยงหัวใจของผู้นำและผู้ตาม และเมื่อสะพานนั้นแข็งแรง ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะแยกพวกเขาได้ สุดท้ายการวางแผนชีวิตแบบสุมาอี้ ไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายใหญ่โต แต่คือการรู้จักแบ่งเวลาระหว่างการลงมือทำกับการรอคอย การวางแผนที่ดี คือการเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ทั้งวันที่ต้องเดินหน้าอย่างเต็มที่ และวันที่ต้องนิ่งรอให้เวลาทำงานของมันเอง ในชีวิตไม่มีใครรู้อนาคตแน่นอน แต่การเตรียมใจวางแผนและยอมรับความไม่แน่นอน จะทำให้คุณอยู่รอดได้ และก้าวหน้าไปอย่างมั่นคง สรุปข้อคิดสำคัญจากสุมาอี้ หนึ่ง รับมือกับความล้มเหลวด้วยใจที่เข้มแข็ง ไม่โทษใครหรือหนีปัญหา ใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียนเพื่อปรับปรุงและเติบโต อย่ากลัวการล้มแต่กลัวที่จะไม่ลุกขึ้นสู้ใหม่ สอง สร้างความเชื่อใจในทีมด้วยความจริงใจและความใส่ใจ ใช้เวลาในการฟังและเข้าใจคนในทีม ยืนอยู่ข้างทีมไม่ทอดทิ้งในยามวิกฤต ความเชื่อใจคือสะพานสำคัญที่เชื่อมผู้นำกับผู้ตาม สามวางแผนชีวิตอย่างมีสติและความยืดหยุ่น รู้จักแบ่งเวลาระหว่างการลงมือทำและการรอคอย เตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์เดียว ยอมรับความไม่แน่นอนและใช้มันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง สี่ผสมผสานความอดทนกับการตัดสินใจที่เด็ดขาด ความอดทนช่วยให้ยืนหยัดในวันที่ลำบาก การตัดสินใจเด็ดขาดช่วยรักษาเสถียรภาพและความมั่นคงของทีม ผู้นำที่แท้จริงกล้ารับผิดชอบทุกผลลัพธ์ ห้า ชนะด้วยใจที่สงบและปัญญา การชนะไม่ได้หมายถึงการใช้กำลังอย่างเดียว ชัยชนะที่แท้จริงมาจากสติปัญญาและความสงบภายใน นี่แหละบทเรียนจากสุมาอี้ บทเรียนของผู้นำที่กล้าเผชิญความล้มเหลว กล้าสร้างความเชื่อใจ และกล้าวางแผนชีวิตด้วยปัญญา ถ้าคุณอยากเข้าใจโลกนี้มากขึ้น อยากรู้จักวิธีคิดแบบคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา อยากฟังข้อคิดที่แฝงไว้ด้วยพลังและความลึกซึ้ง กดติดตามช่องนี้ไว้ แล้วเราจะเดินทางไปด้วยกัน สู่ชัยชนะที่แท้จริง อย่าปล่อยให้ใครมากำหนดชีวิตคุณ เป็นคนที่ควบคุมชะตาของตัวเอง แบบสุมาอี้